สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่าน ผู้ที่มีใจรักในพุทธคุณของพระเครื่องเมืองไทยนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีใจรักใน พุทธศิลป์ของ พระเครื่องนะครับ วันนี้ลุงจงก็ มีเรื่องเล่าเนาะ มีเรื่องเล่านะครับ ก็คือว่าลุงจงไปเจอ เหรียญ หลวงพ่อกันวัด พระญาตินะครับ วัดพระญาตินะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตามที่ ใน โลกโซเชียลเขาก็ลงกันเนาะว่ามี เหรียญ หลวงพ่อกัน ที่เป็น พิมพ์ฉลุนะครับ ที่เป็นพิมพ์ฉลุก็คือนี่ครับเป็นการฉลุให้เหรียญเป็น รูปหลวงพ่อลอยองค์อย่างนี้นะครับ ก็หลายคนก็รู้เนาะว่าคำว่าฉลุก็คือ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ลุงจง เข้าไปดูใน เข้าไปหาใน ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ใน YouTube ในตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ก็มันก็มีหลายหลาก หลายคนก็ลงว่ามี เหรียญฉลุของหลวงพ่อกลั่นนะครับ บางคนก็จะให้ข้อมูลว่าเป็นการฉลุ แบบเอาเหรียญของหลวงพ่อกลั่นจริงๆมาฉลุนะครับ คือมาฉลุใหม่นะครับ ตามที่เซียนระดับประเทศเขาบอกกัน มาต่อๆกันมานะครับ บอกว่าเหรียญของพ่อกันนี่ก็จะมีแค่2เนื้อนะครับ มีเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อเงินนะครับ ส่วนเหรียญที่ลุงจงมีอยู่นี้ มันเป็นเหรียญ ทองเหลือง เนื้อทองเหลืองนะครับ ตามที่ลุงจงดู มันเป็นเอาไว้เป็นกรณีศึกษากันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันดูผมลุงจงดูแล้วมันไม่ใช่ เหรียญฉลุนะครับ มันเหมือน หล่อ มันเหมือนการ ถอดพิมพ์ฉลุแล้วมาหล่อนะครับ เพราะว่า เพราะว่าด้านข้าง ไม่มีรอยตัดนะครับเป็นรอยเหมือนประกบแม่พิมพ์นะครับ นี่เนาะ เป็นรอยเหมือนรอยประกบแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังนะครับเหมือนจะฉลุด้านหน้ามาถอดพิมพ์ฉลุด้านหน้ามาก่อนแล้วก็ มาถอดพิมพ์ฉลุด้านหลังแล้วก็มาประกบกันนะครับ สรุปแล้วเหรียญนี้ น่าจะไม่แท้นะครับเพราะว่าตามที่เซียน ระดับประเทศ บอกมาก็ไม่มีเนื้อทองเหลืองนะครับมีแต่เนื้อทองแดงกับเนื้อเงินเนาะ ก็จะมีเนื้อเงิน เนื้อทองแดง กระไหลทองนะครับ อันนี้ลุงจงไปเจอในตลาดมาเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับไม่ใช่ทองแดงนะครับเป็นทองเหลือง แล้วก็ลายฉลุด้านหลังนี่ ไม่สวยนะครับไม่สวยแล้วก็ ตัวหนังสือหายครับฉลุจนตัวหนังสือหายไปเลยนะครับ อย่างด้านบนนี้ครับเขียนว่าที่ระลึกในการนะครับ นอหนูก็ไม่มีนะครับนอหนูก็หายในการ สระอาก็ไม่เจอนะครับรอเรือก็มีแต่หางนิดนึงสระอาก็มีแต่ด้านบนนิดนึงนะครับ สระไอไม้ม้วนเจอครับมีอยู่แต่นอหนูไม่มีนะครับ ตรงที่ระลึกก็รอเรือไม่มีนะครับหาย มีอยู่นิดนึง ถ้าเหรียญแท้นะครับถ้าเหรียญแท้ก็ ฉลุไม่สวยนะครับ ถ้าเหรียญปลอมก็ แต่หน้าตาของหลวงพ่อนี่ได้นะครับก็ไม่แน่เนาะอาจจะถอดพิมพ์มาก็ได้เนาะ ลุงจงก็ชอบอยู่นะครับชอบในพุทธคุณของหลวงพ่อกลั่นนะครับแล้วก็ชอบในพุทธศิลป์ใน การที่ฉลุนี่ ก็ชอบอยู่นะครับแต่เหรียญนี้มันฉลุไม่สวยเนาะ ฉลุไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ก็เก็บไว้นะครับลุงจงก็จะเก็บไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ เหรียญนี้ก็ด้านบนก็จะเขียนว่าพ.ศ. 2469 นะครับก็นานนะครับถ้า ก็ประมาณนี้นะครับเหรียญแท้ๆของหลวงพ่อกันถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็จะเป็น สร้างเมื่อพ.ศ. 2469 นะครับ ตำหนิด้านหน้านี่ก็ได้นะครับตำหนิด้านหน้าตามที่หลายๆคนลงว่าตำหนิตรงโน้นตรงนี้ จุดสังเกตนะครับไม่ใช่ตำหนิเนาะเป็นจุดสังเกต ก็ได้นะครับหน้าตาหลวงพ่อก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับลุงจงก็เอามาลงให้เพื่อนๆได้ดูว่าอย่างนี้ก็มีนะครับ เหรียญฉลุหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่ลุงจงก็ชอบอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้เป็นกรณีศึกษาก็แล้วกันเนาะ ฝากไว้นะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงจงด้วยนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าว่าลุงจงจะเอาพระอะไรมาอวดมาให้ชมเนาะเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ